มาสเตอร์คีย์ เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Master Key อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นคุณลูกแก้วที่มาขอร้องถล่มดาว
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อลูกแก้วนะคะ นางสาวเมฆลาลิสุขค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เห็นบอกว่าเคยเจอแฟนคลับแปลกๆเหมือนกันไหนเล่าให้ซิเรื่องราวเป็นยังไง
ค่ะ ก็หนูก็นั่งเช็ค Facebook ของหนูปกติมีอยู่เม้นต์หนึ่งที่รัวๆมาประมาณ สิบ กว่าเม้นต์นะคะ บอกว่ารับ add ผมหน่อยรับ add ผมหน่อยพี่ลูกแก้ว หนูก็เลยไม่มีอะไรก็สงสัยเขาเป็นแฟนคลับใช้ขอใช้คำว่าแฟนคลับนะคะ
อืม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 
ก็เลยไปรับเพื่อนเขาไปเพิ่มเพื่อนแชทก็เด้งขึ้นมาแบบรัวๆรัวๆรัวๆเลยค่ะ หนูก็เลยเข้าไปดูเขาคุยคนเดียวอะค่ะ คือเหมือนกับพี่ลูกแก้วทำอะไรอยู่ คิดถึงนะครับ เอ่อกินข้าวหรือยัง ผมทำอะไรผิดพี่ไม่ตอบผมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาสื่อสารอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ
อ่า
และในวันที่สองเธอจะสามารถร้องถล่มดาวได้อีกครั้งหรือไม่ ไม่รอช้าเราไปชมกันต่อเลย
อ่ะคุยต่อเลยครับเห็นบอกว่าเคยรอดตายขณะที่เป็นนักร้องในเรื่องราวเป็นไงครับ
ห้าหกปีที่แล้ว ก็เป็นเวลาที่หนูเลิกงานปกติตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะกลับบ้าน จากบ้านหนูมาตัวเมืองเนี่ยประมาณ สิบหก กิโล หนูให้น้องชายกับแฟนเก่าหนูเนี่ยมารับ คือน้องหนูขับ แล้วก็แฟนเก่าหนูนั่งกลาง แล้วหนูซ้อนท้ายสุด เพราะว่าแฟนหนูอ่ะมันเมาค่ะ
เราประคองหลังไว้
ใช่ค่ะ
อ่า
ในระหว่างที่กำลังกลับ หนูได้ยินเสียงรถมอไซค์เนี่ยขับตามมาแบบเร็วมาก ประมาณสองคันนะคะ หนูก็เลยเฮ้ย มันไม่ มันไม่ใช่แล้ว พอหันไปอีกรอบนึง ซึ่งเหมือนกับมันลากกระบองมานะคะ กระบองเหล็ก หรือไม่ก็มีดเนี่ยแหละค่ะ คือแบบไฟแลบออกมาเลยอะค่ะ หนูก็บอกให้น้องหนูหยุดหยุด เพราะว่าหนู หนูกลัว ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูไม่โดนฟันก็โดนแทงนะคะ คือหนูก็อยู่หลังด้วย หนูก็เลยบอกน้องหยุดก่อน อย่างน้อยเราก็ได้คุยกับเขาก่อน เผื่อเขาเข้าใจอะไรผิด พอน้องหนูจอดรถปุ๊บ น้องหนูเนี่ยโดนลากลงจากมอไซค์ไปกระทืบเลยอะค่ะ หนูก็ร้องขอชีวิตแบบอย่าทำน้องหนู อย่าทำน้องหนู คือร้องไห้แล้วกรี๊ด คือทำอะไรไม่ถูก แฟนหนูก็สลบอยู่ แฟนเก่าหนูสลบอยู่ที่รถหนูอะค่ะ
แฟนเก่าสลบสลบนี่โดนกระทืบหรือว่าสลบเพราะเมาฮะ
มันเมาเนาะ
เมาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าน้องอะตอนนี้น้องโดนแล้ว
น้องโดนกระทืบอยู่
เออ
ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ก็มีเสียงบอกว่าอย่าไปทำผู้หญิงนะ น่ะลูกแก้วเป็นนักร้อง กูรู้จัก แล้วเขาก็เดินมาแบบไม่เป็นไรไม่มีอะไรนะ หนูก็ยังร้องขอชีวิตต่อ สักพักหนึ่งเขาก็แยกย้ายกัน หนูก็เลยบอกน้อง เนี่ยจะไปดูแฟนก่อนนะ ไปจะไปดูก่อนนะ มันเป็นอะไรไหม มันไม่รู้สึกตัวเลย
เดี๋ยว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 น้องโดนกระทืบกองอยู่ แต่เธอบอกน้องเดี๋ยวนะ
เป็นห่วงแฟน
จะไปดูแฟน
ไม่ไม่ค่ะ คือเขาเขาแยกย้ายกันหมดแล้ว น้องหนูยังโอเคอยู่ หนูเห็นมันยืนได้อยู่โอเคแล้ว
อ๋อยืนได้โดนกระทืบแล้วนะ
ใช่โดนกระทืบแล้ว
แต่ยืนได้
ลุงหลงครับ คือกระทืบจนโอเคแล้ว
กระทืบจนโอเคแล้ว
ค่ะ
แล้วตกลงคนทำเป็นใคร
คนทำก็เป็นอริเก่าของน้องนะคะ
โธ่
ใช่
คือน้องไปมีเรื่องมาว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ต้องใจเย็นๆนะครับน้องๆใครดูรายการอยู่นะเดี๋ยวนี้ไอการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
แล้วสุดท้ายนะหนูติดคุกนะน้องๆติดคุกนะ
เนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอย่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาเลยเอาเป็นว่ามอบไว้อีก ห้าพัน เอาชนะดาวของเราให้ได้ลูกแก้วครับรอบสองจะร้องเพลงอะไรครับ
ให้เคอรี่มาส่งได้บอก
ให้เคอรี่มาส่งได้บอ ทางนู้นส่งใครแข่งครับ
ต้องส่งตัวจี๊ดลงไปแล้วฮะมิ้นต้องสู้แล้ว
อ่ามิ้นเอาเพลงอะไรสู้เขาคะ
หนูเอาเพลงโอเคนะคะ
เอางั้นมาฟังโอเคนะคะกันก่อนเลยน้องมิ้นครับ
ไปไป
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแลในอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันจู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็แค่เธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม ไม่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  โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
โอ้โห
กระเด็นไปถึงนู่นเลยโอ้โห
จมูกจมูกหายไปเลย
โอ้ย
ลูกแก้ว
ก็
มี
เบเบ
มีเหนื่อยแน่ๆเพลงนี้
เข้าปาก
เข้าปากแล้วอยู่ในปอดเขาเลยเพลงนี้เพราะว่าดูแล้วนะเขาเก็บทุกเม็ดเลยอะรายละเอียดหมดเลยและมิ้นเป็นคนที่บ้าพลังมาก จริงๆพอเขาได้ได้ออกมาหน้าเวทีเขาจะวาดลวดลายอย่างเงี้ยหนูเหนื่อยแล้วล่ะ
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่เก็บแต่ของพี่แคทนะเอาของตัวเองใส่เข้าไปด้วยมีมามา
ใช่ มามามาใช่
เออมีมีมีเพิ่มจากพี่แคทไปอีกอะ
จังหวะได้หมดเลยด้วย
เข้าปากมาก
งานหนักของคุณลูกแก้วซะแล้วเพราะองค์แม่มิ้นดีดไม่หยุดร้องเต้นจัดเต็มมากแต่เชื่อได้เลยว่านักร้องรถแห่ไม่มียอมแน่นอนช่วงหน้าคุณลูกแก้วจะมาในเพลงไฮเคอรี่มาส่งได้บอ